เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กันในเกม Throne and Liberty อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับมีดันใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งความพิเศษของดันนี้นะครับ ก็จะมีประดับชิ้นใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาเหมือนกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นต่างหูนะครับ ซึ่งต่างหูนะครับก็ไม่ได้ drop แค่ในดันอย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะมีจากบอสเวอร์ด้วย แล้วก็มีจาก เนบูล่าด้วยนะครับ แต่ถ้าจะให้หาง่ายๆนะครับ ก็มาหาใน dungeon ตัวใหม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น dungeon 4ดาวเนาะเพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เองนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเป็นไกด์นำให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะ ก็จะมีพวกต่างหูนะครับ แล้วก็จะมีพวกประดับของดัน 3 ดาวทุกดันนะครับ drop อยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ Combat Power นะครับที่เขาต้องการก็คือ 5,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูออฟประดับก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเนอะก็ตอนนี้มันมีออฟใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นเหมือนพวกหลบด้านหน้านะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับพวกตีด้านหน้า แล้วก็ตีด้านหลัง แล้วก็ตีด้านข้างนะครับ ก็จะทำให้ มีออฟใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งออฟตัวนี้นะครับมันไม่ได้รวมกับออฟหลักของเรานะครับ ซึ่งออฟหลักของเราก็จะเป็น ออฟนี้เนาะ ก็จะเป็นออฟพวกเกี่ยวกับ หน้านี้จะเป็นออฟหลักของเรานะครับ ส่วนออฟแยกที่ประดับมันมีนะครับ ก็จะอยู่ในหน้านี้เนาะซึ่ง ทีนี้มันก็จะแยกออกมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับหลบด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น endurance ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีหลบ heavy อะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ stat ใหม่เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูดัน 3 ดาวด้วยนะครับ ดัน 3 ดาวก็ปรับมาใหม่แล้วนะครับ ก็พวกของพวกอะไรเงี้ยก็ drop อิงจากตามเซิร์ฟเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ของที่แต่ก่อนหายากๆนะครับ ก็อยู่ในดันหมดแล้วเนาะซึ่งไอ้พวกประดับเอยพวกอะไรเอยที่แต่ก่อนมันหายากๆใน Ark Boss ในอะไรเงี้ยก็อิงจากเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เนาะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ดัน 3 ดาวนะครับ แล้วก็ 2 ดาวนะครับ ก็มีพวกชุด tier 2เก่าๆด้วยนะครับ ก็อยู่ในนี้หมดเลยเนาะก็ปรับใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงดันใหม่ให้ดูนะครับเอาจริงๆก็ไม่ได้ยากนะครับ mechanic ก็มีประมาณแค่ 3-4 เมกเองมั้งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะไป let's go ครับทุกคน เปิดดันมานะครับ ก็ให้วิ่งมาตี golem ที่อยู่กลางน้ำเลยนะครับ พอตีเสร็จนะครับ ประตูมันก็จะเปิดนะครับ พอประตูมันเปิดเสร็จปั๊บ มันก็จะมี mech ให้เราเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะเป็น พื้นที่เป็นสีๆนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หมด 3 สีนะครับ สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นธาตุของแต่ละธาตุนะครับ สีแดงก็จะเป็นธาตุไฟเนาะ สีฟ้าก็จะเป็นธาตุน้ำ แล้วก็สีน้ำตาลก็จะเป็นธาตุดินนะครับ ซึ่งเราจะต้องลากมอนนะครับของแต่ละธาตุมานะครับ มาตีอยู่ข้างในวงนะครับ ธาตุไฟก็มาตีในสีแดงเนาะ พอเราตีเสร็จนะครับ มันก็จะมีหัวใจเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เสาตรงกลางมันก็จะทำงานนะครับ แล้วก็คนที่โดน mark นะครับ มันก็จะมีแสงตรงตัวนะครับ ก็ให้คนที่มี mark นะครับ ยืนตรงหัวใจนะครับ แล้วก็ให้เสานะครับ ยิงหัวใจนะครับ วงก็จะหายไปนะครับ ก็ซึ่งก็ทำทั้งหมด 3 วงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ พอเคลียร์เสร็จนะครับ ก็จะมี mini boss เกิดนะครับ ซึ่งเราก็ตี mini boss ไปนะครับ ก็ไม่มี mech อะไรนะครับ ก็ตีไปให้มันตายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอมันตีเสร็จนะครับ ก็จะมีประตูเกิดขึ้นมานะครับ พอมีประตูเกิดขึ้นมาเราก็ warp เข้าไปนะครับ แล้วก็เคลียร์มอนนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะถึงห้องบอสแล้ว โอเคครับ พอมาถึงห้องบอสนะครับ ทีนี้บอสมันก็จะเป็นลานกว้างๆอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรายืนแยกกันนะครับ ซ้ายขวานะครับ 3-3 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเล่น mech นะครับ ซึ่ง mech แรกนะครับ มันจะแบ่ง พื้นที่ของห้องนะครับ เป็นครึ่งต่อครึ่งเนอะก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็สีเหลืองนะครับ ซึ่ง mech นี้นะครับก็จะให้เราเล่นลูกบอลนะครับ ซึ่งลูกบอลนะครับมันก็จะเกิด สีม่วงก่อนนะครับ พอลูกบอลเกิดตรงสีม่วงนะครับ ก็ให้คนที่อยู่ตรงสีม่วงนะครับ ไปยืนเดาะลูกบอลกลับมาฝั่งสีเหลืองนะครับ ลูกบอลก็จะเป็นวงสีเขียวๆที่ขึ้นในรูปเลยนะครับ เห็นไหม ซึ่ง บอลจะไปทางไหนนะครับ ก็หันหน้าตัวละครไปทางนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราหันหน้าไปข้างหลัง ฝั่งสีม่วงนะครับ มันก็จะเดาะไปข้างหลังนะครับ แต่ถ้าสมมติเราหันหน้ามาทางสีเหลืองก็คือมันก็จะเดาะกลับมาฝั่งสีเหลืองนะครับ พอเราเดาะกันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีเส้นขึ้นมานะครับ ซึ่งเส้นนี้นะครับ เราก็เอาไปทาบที่ตัวบอสนะครับ พอมันทาบเสร็จนะครับ เกาะมันก็จะหายนะครับ แล้วก็พอมันระเบิดเกาะนะครับ มันก็จะทำให้เราไม่โดน damage นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ mech แรกเนาะ ส่วนใครที่เหยียบสีเหลืองอยู่นะครับ ก็อย่าไปเหยียบสีม่วงนะครับ ถ้าไปเหยียบสีม่วงมันก็จะโดน damage นะครับ ก็แรงพอสมควรนะครับพอหลังจบจาก mech นี้นะครับ ก็ให้เราตีบอสไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะใช้ skill AOE 1 ทีนะครับ พอมันใช้ skill AOE 1 ทีนะครับ ก็ให้เราโยกหลบนะครับ มันจะปล่อย ลูกบอลสีม่วงนะครับ ก็ถ้าไปโดนลูกบอลสีม่วงนะครับ มันก็จะโดนกรงขังเนอะก็ใครที่โดนกรงนะครับ ก็ช่วยกันตีให้ไวเลยนะครับ เดี๋ยวพอบอสมัน AOE ใส่นะครับ มันก็จะโดนแรงมากเลยนะครับสำหรับไอ้ใครที่โดนกรงขังอะเนาะ หลังจากจบ mech นี้นะครับ มันก็จะมี วงสีม่วงขึ้นมานะครับ ซึ่งวงสีม่วงนะครับ ผมแนะนำนะครับ ก็ให้วิ่งมารวมกันนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ 2 คนนะครับที่เป็นหินนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นหินนะครับ ก็เดินหลบไอ้ skill เขียวๆนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ มันก็จะทำ AOE นะครับใส่เรานะครับ ใครที่ไม่ได้เป็นหินนะครับ มันก็จะติด fear เนอะส่วนใครที่เป็นหินนะครับ มันก็จะมีวงขึ้นมานะครับ เห็นไหมตรงพื้น พอวงนี้ขึ้นมานะครับ เราต้องไปลากเพื่อนออกจากตัวบอสนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวบอสมันจะยิงลูกสีม่วงๆนะครับ แล้วก็จะทำให้เราติดกรงขังเนอะซึ่งเราจะต้องลากเพื่อนนะครับ วิ่งรอบๆห้องบอสเลยนะครับ พยายามไม่ให้เพื่อนโดน skill สี ม่วงนะครับ ก็เป็นอันจบนะครับสำหรับ mech นี้เนาะก็บอสตัวนี้ก็จะมี mech แค่นี้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะเลย ก็จะมีอยู่3 mech หลักๆนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบอสตัวนี้เนาะโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดู full gameplay นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นคลิปอะไรเนาะซึ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปหรอกเอาจริงๆ แต่ก็ช่วงเนี้ยก็จะไลฟ์นะครับ แล้วก็บวกกับผมอาจจะต้องทำคลิป Apex ด้วยนะ ช่วงนี้ผมก็ติด Apex ซีซั่นใหม่พอสมควรนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม
เหี้ยมีดอกบอลด้วยทะลึ่งที่ป่ะ
ไม่รู้
เข้ามาเข้ามา
กูจะต้องหลบยังไง
มันไม่ได้แรงคน
แล้วมีแฟดเวฟอยู่พี่แฟดเวฟอยู่ ได้อยู่
เพื่อนซับอยู่
ระวังนะขยับ
โคตรดีเลย แต่ตีไม่ได้
ขยับกันด้วยนะตีตีอ่ะ
ขยับนะ รอบนี้ต้องขยับนะ กูจะโฟกัส damage แล้วนะ
เร็วไป
โอ้ย มีไงไปแล้วหนึ่ง
มานะ มานะ โฟกัสนะ อย่าโดนนะ
โอเคฟิวแป๊บนึง
ได้พี่ได้
ไม่เห็น
เดี๋ยวเดินเข้าใกล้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 
ไม่ได้
แล้วกูไม่หมุน
โอเคได้ละ อยู่ละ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 
stamina ไม่พอดิ
เอาละ
ระวังระวังมันอะไรที่นี่ไป
ไอ้มารวมกับพวกแม่งเลยมารวมกับพวกแม่งเลยมารวมกับพวกแม่งไว้หลบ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 วิงคัตเตอร์ด้วย
ชัตเตอร์
ตามยาอี
รักดูหน่อยหารักดูหน่อยหารักดูหน่อยหา
โอ้ยไปนู่นหมดเลยยี่ฟิวมันนี่วะไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> รักดูหน่อยหารักดูหน่อยหา
เหี้ย
เอ้ยมึงแข่งกูเหรอ
ได้แล้ว
บล็อก
มันมองกูอ่ะไอ้เหี้ย
ทำไมมันยิงไม่ได้วะไอ้สัตว์
โอ้
กูต้องกด skill ทิ้งใช่ไหมเนี่ย ไวเกินเหรอ
ดูดิเกมเลือด19,000ยู3ทียังไม่เต็มอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ได้อยู่สีเหลืองนะ เอาพี่เจอยู่สีเหลือง
กูอยู่สีเหลือง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังสีเหลือง
เยี่ยม
yellow
โอ
Yellow
้
ทันไหม
ยเหี้ยแม่งแล้วชิ่งมาฝั่งหนูด้วยนะ เรื่องที่ผ่าน
แต่สีเหลืองก็ yellow
เยดโด
เยเดอร์
บ่อนี่ OP จริงอยู่แรงมาก
อ๋อยูแต่ยูเป็นที่ตัวไม่แรงใช่ไหม
คือเขา nerf บ่อแล้วเขาให้ วางได้แค่วงเดียว
แต่แรงขึ้น
แรงเท่าเดิมแรงเท่าเดิมคือรู้เลยว่าแม่ง OP จริงถ้าวางสองบ่อ
ยักษ์ยักษ์ยักษ์
เตรียมยึกยักด้วยนะเตรียมยึกยักด้วยนะ
กูไม่รู้มันเมื่อไหร่แต่กูยึกยักแล้ว
ยักษ์ปึ้ง
โอ้ย ไอ้เหี้ยตกใจจะไปกูโจ๊กไอ้เหี้ยเหนื่อยเว้ย
ยักละยึกยักละ
เจ็บ
โอ้โฮ
ไอ้เหี้ยเออ
แทงรถ
เดินใกล้มาเดินใกล้พวกมันมาเดินใกล้พวกมันไว้
รวมรวมรวม
ระวังลูกบอลด้วยนะครับผม
หลบวิงคัตเตอร์หลบวิงคัตเตอร์หลบวิงคัตเตอร์อยากจุงกูดิมึงไงสัตว์
มันมีเฟสหนึ่ง
อยากจุงกูดิ
ตา
มาไม่ไป
เอา เหี้ย
กูต้องเข้าเร็วกว่านี้ว่ะ โอ้ย เหนื่อยเว้ยหยัดแม่ม
อ่ะบู damage ไอพี่แล้วไอ้เหี้ยไอสัตว์เลยกูไปกดจิ้มหัวพี่กูเฉยเลย
เอ้ยมึงพูดไปเลยมึงพูดไปเลย
บอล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 
ไม่กดไปกดไอ้นี่เฉยเลยเหี้ยไปกดโดนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้
ฮึบ
ย
เย็ดแม่ล้อไฟเลย
มันโดนลูกบอลไม่สวน damage
บู damage เลยนะ
มันมีเกาะอยู่
มึงพูดไปเลย
เดิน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 
เออ บูทแล้วหลุดเลยนะมึงนะประสาทเสียเหรอไอสัตว์ เลี้ยงยากเลี้ยงเย็นไอ้ลูกเปรตกูโดนยึดขาช่วยด้วย
ช่วยโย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 
เออ
เอาแล้วกูโดนเลย
ช่วยเกมช่วยเกม
ช่วยเราได้ช่วยเราได้
โอ้
รวมรวมรวม
เฮ้ย
ดูควาย
คุณเจ จู่ๆฮิวก็ ฮิวมันไม่แบบ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมา
สมดุลอ่ะ
เอา
แล้วหายแล้ว เฮ้ย
ไอ้ดีวันนี้ดีมึงหายไอ้เหี้ยวันนี้ดี
เฮ้ยช่วยด้ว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 ย
ไอ้สัตว์วันนี้วันนี้วันนี้
ไอ้เหี้ยอ้าย
เหี้ยสงสารแทงยิบหายเลยวะเหี้ย
แหมเขาเปลี่ยน
ยังไม่มันต้องเข้าไวมากเลยนะเพราะมันของกูมันเป็น damage มันทำตลอด
เฮ้ยกูเห็นม่วงนะ
เวลาไงพี่
เอา
เออ
นนในสีเหลืองเมสีเหลือง
ชิบหายแล้วเดี๋ยวกูรับเองเดี๋ยวกูรับเอง
โอเค
ถ้าทันนะ โอ้ทันสบายกระจอก
ทัน
เท่าไหร่ล่ะ
เหนื่อยก็ไม่เท่าไหร่นะ
โอ้ยกูลั่นกูวกขอโทษนะ
ต้องรอวงหายอ่ะถึงทำ damage ได้เนี่ย
ใช่ใช่กูก็ curse อย่างเดียว
วง
ที
กูปล่อย curse
รอบตัวมัน
ละร้อยสองร้อยนะ
อย่างเดียว
เนี่ยวิดีโอหมื่นวิดีโอหมื่นเดียวไอสัตว์
อ๋อ เหี้ย มันจะหน่วงทำไมวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันเป็นพี่หน่วง
ไอ้เหี้ยลอยขึ้นมาเลย
พี่หน่วงพี่หน่วง
โอ้กูโดนอีกแล้ว
ไม่น่ากลัว
แกพี่เพียวแกพี่เพียวแกพี่เพียว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แกอยู่แกอยู่แกอยู่
ได้แล้วแก้มันไหนเฮียลืมบล็อกไปเลย
กูเข้าใกล้แล้วกูเข้าใกล้แล้วกูเข้าใกล้แล้วพี่ดึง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 อุ้ยแม่งโดนตีโคตรแรงเลยดอก5,000พ่อมึงเหอะ
เอ๊ะ
ทำไมไม่เป็นกูวะเฮีย
ไม่ไม่ไม่ มึงไม่ได้ละ
โอเค
ทำไมไม่เป็นกูวะ รักหนูไม่ได้ฮะรักหนูไม่ได้ฮะ
ไม่ต้องแย่งกันนะเฮียไม่ต้องแย่งกัน
รักหนูไม่ได้ฮะรักเด็กรักเหล่าเด็กเคียนี่ไม่ได้ฮะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยตามมาไอ้สัส
รักเหล่าเด็กเคียนี่ไม่ได้ฮะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่พอ
เหี้ยเล่นบิวนู้นนานเกินไอ้เหี้ยพอเล่นแท้งจริงๆแม่ง
สุดยอดมากเลยฮะสุดยอดมากเลยฮะ
อืดที่ไหน
ตัวสองทีใช่ไหม